อ่ะเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
เอาเบียร์มาเบียร์มาเบียร์มา
อ่ะเร็ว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 
ได้ไหม แน่นแล้วอ่ะ
เอาเร็วเร็ว ยืนลูกยืน
โอเคปะ
โอเคโอเค
พี่เมย์
เขาขย่งเลยอ่ะ
ไปกลับจะลงไหมเนี่ย
อาถามถึงงานนี้หน่อย
อ่า
ค่ะวันนี้
ค่ะค่ะวันนี้ได้มาร่วม ก็รวมน้ำใจซับน้ำตาครั้งที่สองค่ะ วันนี้ก็มาร่วมกับสื่อมวลชนนะคะ ก็มาเอ่อมีขายเสื้อแล้วก็ถือกล่องรับบริจาคค่ะ ช่วยน้ำท่วมนะคะ เงินรายได้แล้วก็ช่วยโรงเรียนที่จังหวัดอยุธยาที่โดนน้ำท่วมไปนะคะ ก็มีคนมาร่วมบริจาคเยอะมากค่ะ ก็เข้าไปเดินในห้างในคนก็จะแบบว่าเหมือนมาร่วมบริจาคเห็นว่าเป็นน้ำท่วมเนี่ยก็ช่วยกันฟื้นฟูมากเลยค่ะ
พอถือยื่นกล่องบริจาคนี้เป็น คนแฟนๆนี่แบบว่ายื่นก่อนเลยป่ะ
ใช่ก็แลกกันก็บริจาคด้วยแล้วก็มีถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็น่ารักทุกคนก็น่ารักเห็นว่าแบบเป็นฟื้นฟูอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่รีรอเลยก็คือร่วมกันทำบุญน้องๆตัวเล็กๆก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะถามนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ สภาพตัวเองหัวจงหัวใจหรืออะไรยังไงเมื่อวานพี่เป้ก็เพิ่งพูดไปด้วย
อืมก็โอเคค่ะ
happy ดีไหมคะตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะ
ได้ได้คุยกับกับเขาหรือเปล่าที่เมื่อวานที่เขาให้สัมภาษณ์ไปอ่ะ
ว่าพี่เป้ เออจริงๆยังไม่ได้เห็นที่สัมภาษณ์นะคะไม่ได้คุยกันแต่ก็เป็นข่าวมาในทวิตเตอร์
เพราะว่าพี่เป้มีโทรมาคุยยังคะ
เออยังไม่ได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
เมื่อวานที่พี่เป้ให้สัมภาษณ์ดูพี่เป้เหมือนแบบ
เพราะว่าพี่เป้ อังอังเสียใจยัง
ดูแบบ
อ่า
hurt อยู่
เศร้าๆนิดนึงเนาะ
พอนักข่าวถามว่าแบบจะอยากจะ return ไหมพี่เป้ก็บอกว่าจะอยาก return กับแพนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คงต้องเวลาค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาทำตามง้อแพนด้วย
ก็ โอ้โหขนาดนั้นเลยค่ะ ก็เราก็เป็นการตัดสินใจด้วยดีอะค่ะ เราก็มีโอกาสคุยกันไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วแพนก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ยังต้องรับผิดชอบในช่วงเวลาแบบนี้อะค่ะ ถ้าเวลามันยังไม่ได้เต็มที่หรือยังไม่ได้ได้ทำให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแพนก็รู้สึกว่าเราก็ก็ไปดูเออเขาเรียกว่าไงอะไปดูแลกันในเวของแต่ละคนกันก่อนดีกว่าค่ะ
จะมีฝ่ายข้างหน้าเลยจะมีโอกาส return ไหมคะแพน
ก็
ถ้าอะไรมันลงตัว
ก็เวลาค่ะ
ตอนตอนตอนคุยกันนี่มีปากเสียงหรือมีไม่เข้าใจกันหรือ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ดูเหมือนพี่แพนจะใจแข็งกับพี่เป้ดูแบบพอสมควรนะคะ
ก็ทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจของเราอะค่ะแพนว่าเราก็ต้องผ่านมันไปได้อะเนาะ
เหมือนกับว่าพอฟังเป้เมื่อวานเหมือนการตัดสินใจในการแยกทางเหมือนจะเป็นทางฝั่งของน้องแพนมากกว่า
ก็เรามีการคุยกันหลายครั้งอะค่ะแพนว่าถ้าเกิดว่ามันยังมันอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ และพี่เป้ก็เป็นคนดีและเป็นคนน่ารักมาก เพราะฉะนั้นก็เรายังมีโอกาสได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆกันต่อเนื่องอะค่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะแยกย้ายจากกันไปเลยซะแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมเปิดใจให้หนุ่มๆคนต่อไปหรือยังคะแพน
กับครอบครัวก่อนดีกว่าค่ะ
อย่างนี้ถ้ามีอีเวนต์คู่กันอีกแพนรับไหมคะ
ก็คงต้องแล้วแต่งานนะคะ
แพนขอย้อนถามมันที่บอกว่าแพนโพสต์ข้อความอะไรนะว่าหากดีกว่านี้ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันมันมันสื่อความหมายว่ายังไง
เป้เขาบอก ถ้าเราได้เดินไปด้วยกัน
อ๋อ everything is better when we are together ค่ะ เป็นคำที่แพนใช้ตลอดอยู่แล้ว หมายถึงว่ามันเป็นเป็นการที่เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นคนหมู่มากที่เราได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะ มันก็จะดีกว่าหรืออย่างกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแพนก็จะใช้คำนี้เสมอหรือเวลาที่เราแจกของหรือเราให้ของหรือเป็นของขวัญของเราเองเนี่ยเราก็จะมีคำนี้เสมอค่ะ ถ้าไปสังเกตดูจากร่มหรือจากอะไรอย่างเงี้ยที่แพนมีอย่างเงี้ยมันก็เราใช้คำนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้มีความหมายอะไรอื่นๆเลย
หลายคนจะมองว่าสื่อระยะทางเป้หรือเปล่า
เออตอนนั้นแพนก็ยังไม่ทันคิดอันนี้เหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ก็คงเป็นเป็นใจความรวมๆแบบนี้มากกว่าค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ทำสิ่งดีๆร่วมกันมากกว่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เคสนี้ค่ะ
แพนคะเป้เขาบอกเขายังรู้สึกดีๆกับแพนอยู่แล้วแพนล่ะคะยังรักเป้อยู่ไหมคะ
แพนก็ยังรู้สึกดีๆอยู่ค่ะ
แสดงว่าโอกาสที่ return นี่ก็คือ ก็มีพอสมควรมีบ้างไหมคะ
ก็มี พอมีบ้าง
ก็ เออเวลาแล้วกันค่ะ
และอย่างนี้ยังได้มีโอกาสแบบพูดคุยหรือเจอเจอหรือไปทานข้าวกันเหมือนเดิมบ้างไหมคะ
เออยังไม่ได้มีโอกาสเจอกันนะคะ แต่ว่าก็ไว้ถ้ามีโอกาสนะคะก็คงได้ได้ได้พูดคุยกัน